สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือนะครับ หลักๆที่ทุกบ้านเนี่ยควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะในบ้านของเราได้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมคิดว่าเวลาเรามีกล่องเก็บเครื่องมือสักหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราควรจะมีอยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมคิดว่าควรจะมีนั่นก็คือค้อนนั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าอเนกประสงค์นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตอกงัดนะครับ หรือว่าตีตะปูอะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นตัวแรกเลยที่เราต้องมีนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เอ่อสองนะครับสองผมขอเป็นตัวนี้ละกันนะครับ ชุดนะครับ ตัวไขควงนะครับ อาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่ออเนกประสงค์เหมือนกันใช้ประจำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขัน ตัวน็อตขันสกรูอะไรต่างๆ ที่อยู่ในบ้านเรามันก็จะมีหลายจุดนะครับ อันนี้เราก็ต้องมีนะครับสองนะครับ ถัดมาสามขอเป็นชุดนี้ละกันนะครับ ชุด ครีมตัดนะครับครีมตัดครีมหนีบต่างๆนะครับของผมนี่จะเป็นชุดนี้นะของ ดีวอล นะครับ ก็จะมีทั้งครีมตัดนะครับ อันนี้สามารถตัดได้ทุกอย่างนะ เป็นตัดลวด ตัด เหล็กที่เป็นเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะตัดได้นะครับ สามารถล็อกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้สำหรับบีบนะครับ บีบได้ตัดได้เหมือนกันนะครับ ก็ชุดนี้นะ ถัดมาสี่นะครับ นี่ครับแนะนำเป็นชุดประแจนะครับ ชุดประแจเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำเป็นประแจเลื่อนเลยนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้อเนกประสงค์กว่าแบบประแจปากตายแบบนี้มันใช้แค่ได้แค่เบอร์เดียวเนาะ แต่ถ้าเป็นประแจเลื่อนเลยนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้ เยอะกว่าได้หลายเบอร์กว่านะครับ ก็ควรจะมีนะอย่างน้อยสักสองตัวนะ เพราะบางทีเรามีการขันเนี่ย มันอาจจะต้องขันใช้สองตัวช่วยกันขันนะครับ ถัดมาถัดมาก็คือนี่เลยครับ ตลับเมตรนะครับ ควรจะมีสักหนึ่งตัวนะ ยาวสักประมาณห้าเมตรก็ได้นะครับ นะครับ ประมาณห้าเมตรนะนะครับ เอาดีๆไปเลยนะครับ เอาแบบที่ดูแข็งแรงทนทานไปเลยนะครับ ชิ้นถัดมาชิ้นที่หกนะครับ แนะนำเป็นนี่นะครับ ระดับน้ำนะครับ เวลาเราจะติดตั้งอะไรสักอย่างนะ แขวนรูปนะครับ แขวน อะไรเกี่ยวกับผนังเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อวัดระดับว่ามันได้ระดับหรือเปล่านะครับ ผมก็เป็น ระดับน้ำตัวนี้ถ้าแนะนำเนี่ยอยากได้สักประมาณหนึ่งเซนไปเลย ไม่ใช่หนึ่งเซนหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ยาวประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดเลยกำลังดีนะ แต่นี้น่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเองนะครับ แต่ก็มีสักหนึ่งตัวควรจะมีนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นนี่ครับชุด ประแจ L นะครับ หรือประแจหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เพราะบางทีเนี่ยในบ้านของเรามันก็อาจจะมีการใช้งานเกี่ยวกับ ประแจหกเหลี่ยมด้วยนะครับผม แล้วก็ คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์นี่ก็เลือกที่แบบใช้งานหนักไปเลยนะครับมันจะเป็นคัตเตอร์สำหรับเอาไว้กรีดงานหนักๆได้นะครับตัดอะไรต่างๆนะครับ ของผมจะเป็นของสแตนเลสตัวนี้นะครับก็มันจะมีสองใบสองแบบนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ ตัดที่เป็นแบบ เกี่ยวแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีคัตเตอร์ธรรมดาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกรรไกรสักหนึ่งอันนะครับอันนี้ก็ใช้อเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ นอกจากคัตเตอร์ตัดแล้วกรรไกรก็มีหน้าที่ตัดเหมือนกันแต่จะตัดคนละรูปแบบนะครับก็ต้องมีด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาคีมล็อกครับคีมล็อกนี่ก็ถือว่าสำคัญนะครับบางทีเราต้องการที่จะนะครับ ขันน็อตอะไรมันไม่ออกเนี่ยคีมล็อกเนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วยล็อกนะครับ ไว้ได้นะครับผมก็ควรจะมีนะครับใส่ไว้เลยนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้นะครับไขควงวัดไฟนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ควรจะมีเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะเจอปัญหาไฟไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าไฟมันขาดอะไรเงี้ยเราก็ตัวนี้จะสามารถที่จะช่วยวัดได้ว่าไฟตำแหน่งไหนมันมีไม่มีนะครับแล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ย เวลาจะทำงานเกี่ยวกับไฟเนี่ยมันช่วย เรื่องของความปลอดภัยเราได้นะครับผมใช้ตอนแรกผมก็ต้องบอกใช้ไม่เป็นนะครับแต่พอเริ่มฝึกใช้แล้วต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยเราได้เยอะนะครับเรื่องเกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับในบ้านนะครับก็ลองลองดูนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็ควรจะมีไม้บรรทัดสักอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ อาจจะได้ใช้นะครับอาจจะต้องได้ใช้นะมีสักเนี่ยยาวสักสามสิบเซนนะครับหนึ่งฟุตนะครับหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าเป็นเลื่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยต้องเลื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเลื่อยตัดเหล็กนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนใบเป็นเลื่อยตัดไม้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มี จริงๆนะครับเป็นเลื่อยลันดาทั่วไปก็ได้นะครับเลื่อยลันดาทั่วไปก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะบางทีจะเลื่อยไม้เลื่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ในนี้มันไม่สามารถที่จะเลื่อยไม้อะไรได้นะควรมีนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยต้องบอกว่าเป็นตัว power tool ตัวเดียวที่ผมแนะนำว่าควรมีติดบ้านทุกบ้านไว้นั่นก็คือตัวนี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เราเราครบแล้วนะครับเป็นกล่องเครื่องมือนะนะครับ กล่องเครื่องมือเราเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะอุปกรณ์ที่ผมคิดว่ามันจำเป็นจะอยู่ในนี้หมดทั้งกล่องเลยนะครับ แต่นี้มันใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้ก็ไว้ข้างนอกนะที่ผมบอกก็คือต้องมีนะครับ สว่านสามระบบหนึ่งตัวแนะนำว่าต้องเป็นสามสว่านสามระบบเพราะว่ามันจะมีนะครับทั้ง สามระบบนั่นก็คือเจาะได้นะครับยิงตะปูได้แล้วก็เจาะผนังปูนได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าอเนกประสงค์นะไม่ไม่ว่าจะเราจะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมันครอบคลุมหมดในบ้านของเรานะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดไว้ว่าควรจะมีนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับ เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เราควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านควรจะมีติดไว้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้ามีครบตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะ ถ้าเราเจอ ปัญหาในบ้านของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยอุ่นใจขึ้นเมื่อมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในบ้านของเราเนี่ยได้นะครับ โอเคนะครับ